คลิปนี้กับ เด็กๆมาให้อาหารปลา
แม่แกคะแนนบ่มี
คนอยากมาแห้ง ช่องยายหลานพาเพลินนะคะ ช่องใหม่โปรดติดตามด้วยค่ะ
หนูอย่าลงไปอย่าเพิ่งลง
ค่อยๆเด้อลูก
ไม่อยากกิน
คนอยากมาแห้งพี่น้อง
เอาบัดนี้ ยืนอยู่ตรงนี้
คุณน่ะปลากระไรคัก
เพื่อนเปิดถุง หนูทำแบบนี้ก็ได้นี่ หนูหยิบเอาเปิดถุงหยิบเอา
ยายโตนลงน้ำป่าเด้อ
ห้ามให้เจ้าของเป็นอาหารปลาเด็ดขาด
เอาลงไปน้ำลูกเนี่ยเพื่อมือไปลาย ขณะอีหลีเด้จับ
นภาอย่าลงไปเด้อ
แม่ไปให้ตรงนั้นป้าตรงนั้นยัง
เออ
ให้ตรงนี้แหละพอแล้วพอแล้วลูก
ยัง
ยายจับไปหลายปีนะนะ
มัน แม่เห็นไหมปลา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 
คุณนะพี่น้องเอ้ยปลาแม่
แม่ปลาตัวใหญ่
ค่ะปลาตัวใหญ่ หลายคัก
แม่แต่มันมีรอยรอย
เออเพิ่นอยากมาหลายมือแล้ว
เป็นขั้นดู ปลา
คุณน่ะ คุณน่ะโอ้เทเลยบาทนี้
แม่ลูกจะเอาไป
อย่าเทหมด
โอเคเทเท
ปลา หมดหมด
เทเทเท
ถ้าเกิด
ครับ
เป่า
นภาจะไปไหนเอาไปทิ้งเหรอลูก
มันเห็ดเนี่ย เต็มเลย
สวัสดีเจ้าว่าน้อย
อะไรสวัสดีปลาเหรอลูก ปลาปลาสิหูจักบ่ล่ะว่าน้องพาสวัสดี
แม่ แม่แม่แม่ตรงนี้เป็น
เห็นไหมปลา
น้ำมันอยากกิน
ปลาเยอะ เยอะมาก
ยับออกมาผีก็ได้เออ ใกล้ๆไร
คุณน่ะ
ไกลๆเลย แม่ปลาเป็นพันเลย
อืม ปลาหลาย ปลาหลายคัก
ไปไปวาง มันเหลือเอาไว้ข้างล่าง แม่ฟังน่ะบ้านขายมันยังไม่
ฮะ แล้วก็แต่
พอละ
คุณน่ะ อู้ปลาหลายคัก
แล้วจะมาใส่ที่ แม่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 
มันอ้าปากด้วยเห็นไหม เห็นไหมมันอ้าปากอ่ะ
แม่มัน
ถ้ามันอ้าปากพี่จะเอาให้มันเลยนะ
มันหิว แม่มันแม่มันอ้าปากมันหิว
อืม เออมันหิว อ้าปากกว้างด้วย
มันเห็นคนมาก็เลยมันก็เลยอ้าปากดีอะไร
เหรอลูก เหรอ
อ้าปากอ่า
ด้วยก็ได้
อ้าปากเลย
อ่า
ค่ะ
โป แม่แม่ปากมันโป
ไป
เหรอลูก
ไปไป
เห็นไหมเห็นไหมนะโอ้เยอะแยะเลยปลาไหม
ไป แล้ว
ค่ะ
เหลืออะไรแค่เป็น พวกอะไรก็เนี่ย
ขอปิดคลิปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ